อาจารย์ลุงเกว
อาจารย์อูเกย
กับ ตัวแพนด้า
แพนด้า
พลังของเจ้าก็คือ ก๋วยเตี๋ยว อะไรนะครับท่าน ก๋วยเตี๋ยว น้ำแข็งไฟดิน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
พวกแกชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อโปใช่ไหมอโปชอบใช่ไหมอโปลูกของอันนั้นใช่ไหม ลูกใครนะ ลูกของเป็ดใช่ไหมอโป อโป
อโปใส่
หรือชอบ หรือชอบอะไร
ไอ้หนังกังฟูแพนด้านะ
ใช่ใช่หนังกังฟูแพนด้า
ทำไมชื่อหนังมันตลก
กังฟูแพนด้า
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเจอกระรอกเข้าไปในโรงเรียนน่ะ
เหรอ กระรอกมีหางไหม
แบบตัวใหญ่มากอ่ะ
อะไร
ตัวใหญ่ แต่มุดเข้าไป ใน
ใน
รู ใน ไอตัวรู บังไม่ให้ใครโจรแอบเข้าไปน่ะ แต่หนูปีนได้แต่กระรอกน่ะต้องปีนมุดเข้าไปในรู
พาฟิเตอร์ไปนั่งตรงนู้น
แท่ง เล็กๆได้ โดยที่ตัวมันใหญ่มาก
โอ้ลืมถุงเท้าถุงเท้าอยู่ด้านหลังนะวางถุงเท้าไว้ข้างหลัง
อ้าว แต่ว่าไม่ได้
ปีนไปเอาปีนไปเอาเร็วๆถอดรองเท้าไว้ ถอดรองเท้าไว้ถอดรองเท้าไว้บอกกันนี่
มะนาวมะนาวอะไรอยู่ใต้ดิน
เอาอะไร
มะนาวนรก ก็นรกมันอยู่ใต้ดินไง <laughs> มะนาวต่างนุษย์มนุษย์
ต่างดาว
แห่ นี่มันมุกอะไรกันแน่
เฉียว
มุกเหี่ยว
เฉียว
ชุกเฉียว ชุกชีวิต ชุกชีวิต
โอ้ย
ช่วงช้างช้างชื่อโซ ช่วงช้างช้างชื่อ โฮ ช่วงช้างช้างชื่อโซน้ำมงต่างๆช่วงช้าง
ผิดทางก็ต้องพลิกก่อนสิ
เอาแม่บอก
แมน
บ่แมนเหรอ คอยว่า
เอาแมนบอก
บ่แมนบ่แมน
แมนแหละโอ้รถคันนั้นสูง
โอเค
สองฝั่งไม่เท่ากันเลย
ใส่
โอ้ยพีท เอาซุปเข้าไป
อีโมช่างของแกเบ
เอาสีดำไว้ตรงพื้นเออ
เอเบ
เตเบช
ให้เก็บ เอเลดูมีพิซซ่า ก็ซิล่า
มานะปรับให้
อี ซ่า
อันนี้
ก็อดซิลล่า
ราฟู
ราฟู
ก็อดซิลล่าเป็นตัวยังไง
ก็ไม่เคยดูหนังก็อดซิลล่าเหรอ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
ที่มันเคยเป็นสัตว์น่ะ สัตว์กิ้งก่าน้ำที่โดนสารพิษกลายพันธุ์น่ะ
เหรอ
เออ หนังก็อดซิลล่า
มันกินสารพิษกลายพันธุ์เหรอ มันกินอะไรเขา มันเป็นตัวอะไรนะ แล้วมันกินสาร
มันเป็นกิ้งก่าทะเล
มันเป็นกิ้งก่าทะเลเหรอ แล้วมันก็กินสารพิษเหรอ หนูดูตอนไหนเนี่ย
ก็เขาบอก
เขาบอก เอาถุงเท้านั้นเลือกอันใหญ่มาเกินไป
หนูเคยดูหนังจริงจังหนึ่ง
ใส่รองเท้า
หนูเคยดู หนูฝัน หนูดูหนังจริงจังหนึ่งก็คือหนังจริงจังที่ก็อดซิลล่ามาบุก
อือฮึ
เมืองจริงจังอ่ะ
เมืองจริง เมืองชินจังหรือเปล่า
ใช่ ใช่
<laughs> ผิดทาง ผิดทาง ผิดทาง
เฮ้
อันนั้นทางซ้าย
สุกะสุกะสุกะ บาบีดาบาดาชิตา เบโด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 เบ ลาบิดาบิดาดิวันซินาเด ลาเบโดเบโดเบโดเบ เบ ลากิโยมินันดิวา เบโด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 เบ ลาบิดาบิดาดิวาซินาเด ลาเบโดเบโดเบโดเบ ลาบิดาบิดาดิวา เบโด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 เบ ลาบิดาบิดาดิวา เซโดซิ เพลงมันชื่อเบโด
เบโดเหรอ
เพลงเบโด
เบโด
เบโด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  เบ ลาบิดาบิดาดิวา ซินาเซ ลาเบโดเบโดเบโด
โรงเรียนไม่มี cover way
ดู
โอ๊ย หนูเหยียบอะไรมา
เหยียบดินไง
เหยียบดินหรือข้าว เอ้ย ไปถูใส่ข้างล่าง ไม่ต้องมาถูใส่รถ ขอร้องเลยเยอะๆ ไปถูใส่ข้างล่าง ถูใส่โรงอาหาร อย่าถูใส่รถ ขอร้อง หยุด หยุด
เบโด เบโด เบ ลาบิดาบิดาดิวา ลาบิดาเซ
น่าเลือกถุงเท้าไหม
เบโด เบ
ถุงเท้าใหญ่กว่า
เท
ตัวหนู ไม่เป็นไร
เทกระเดียมมันบือ ตอปบซา ยามาซิสโต ยุซาอาปี อูซายา ตาปูตา
คุณครูที่เขาท้องนะ คุณครูก็จะไปคลอดนะ คุณครูนุ้ยนะ
ทำไม
หนูก็จะไม่เห็นคุณครูเขาแล้วฮะ
ฮะ
เขาก็จะไปคลอด 2 เดือน 3 เดือน
อีกกี่เดือน
เขาก็ลาคลอดได้ 3 เดือน
ฮะ
ลาคลอด
ลาคลอด 3 เดือน
ใช่
ตอนนั้นหนูขึ้น ป.ไหน
ยัง ยัง ตอนนั้นหนูยังอยู่ ป.1 อยู่ โอ้ เข้าแถวในตรงนี้ตัวเองเหรอ
อีกกี่ปี
หืม
อีกกี่ปีหนูถึงจะ
อีกปีหนึ่งหนูก็จะขึ้น ป.2 อีกปีหนึ่ง เพราะหนูเพิ่งเรียนหนังสือมาแค่ได้เดือนเดียวเองนะฟิวเจอร์ หนูเรียนหนังสือมาเดือนเดียว หนูอย่าคิดว่าหนูเรียนมาเยอะนะลูก หนูเรียนมาเดือนเดียวนะลูก
อาตูซี แล้วตรงนี้
ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาว ฮะ
เขาเอามาบังอะไร
วางของ เอ้ย ไม่ใช่เสื้อแขนยาว
เอา
ใส่
เอาอันนี้ไปด้วย
มันพับยาก
ฮะ
อ่ะ ใส่กระเป๋าก่อน ใส่กระเป๋าก่อน แล้วจะให้ สะพายให้เรียบร้อย ยาอยู่ในโรงเรียนเนาะ ถ้าหมดให้ถือกล่องกลับบ้านด้วยนะ
ครับ
ครับ
อาตู
สวัสดีครับ ได้เงินหรือยัง
เปิดยังไงทีเนี้ย
ได้เงินยังเนี่ย
กดตรงไหนถึงจะเปิดได้
ดันขึ้น ดัน อ่ะ หนูออกรถเขา ผู้ปกครองเขาช้า ดันแบบนี้ ดันขึ้นอย่างนี้ อ่ะ หนูค่อยดัน ให้น้าไปส่งบ่
ใช่
โอ้ย อย่ามากางใส่รถสิ เปิดประตูออกไป อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ลืม
อ่ะ อ่ะ เปิดประตูออกไป
ลืมอ่ะ
เอากางทีนี้ กางแล้วปิดประตูให้น้าด้วย เออ กาง โอเค เก่งมาก ดันสุดๆ เลย ดันสุดๆ ดันสุดๆ ห้ามหายเด้อ ล่มไหวคอลเลกชันก็ได้นี่ เฮ้ย อย่า ไปแล้ว ดันสุด ดันสุด โอ๊ย หลุดเรื่องวะเนาะ เออ อันดันสุดแล้ว เสียซะเนาะ ล่มไหวข่อย Voice TV ชึบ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  โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเซลล์ในร่างกายของฉัน มันจะเป็นตุ่มเต็มเลย คันด้วย โอ้ย ฉันจะไปหา ถ้าใครที่ไม่มีโรค ฉันเอง ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ